Limbus Company ความโกรธแค้นและความเศร้ามันเกิดขึ้นเมื่อใดกันนะ แล้วเหตุผลและต้นตอคืออะไร ไม่สิ พวกคุณไม่ควรรู้เกี่ยวกับต้นตอแห่งความโศกเศร้าพวกนี้หรอก เพราะฉันจะเป็นคนฉีกร่างพวกนี้ให้มันหายไปเอง ฮึบ เฮ้ เฮ้อ เวลาที่ได้ปล่อยตัวเองจมอยู่กับความโศกเศร้าและความโกรธแค้นนี้ มันก็ใกล้เคียงกับความสุขเลยนี่นา ทั้งเธอทั้งฉันเองก็ไม่ต้องมาคิดเรื่องให้ปวดหัวเปล่าหรอก เพราะฉันจะเป็นคนตัดสินใจให้ตัวเองเดินท่ามกลางพายุที่โหมกระหน่ำโดยตัวคนเดียว แต่ก็น่าสนใจดีนะ ว่าบทสรุปใครกันแน่ที่จะได้ไปอยู่บนหน้าผาตอนจบ จงหายไปพร้อมกับพายุซะ มันจบแล้วเหรอ ฉันฆ่าพวกมันไปหมดจริงๆด้วยเหรอเนี่ย แต่แล้วทำไมกัน ความโกรธแค้นและความโศกเศร้า มันถึงไม่ยอมหายไป